ครับสวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ครับ วันศุกร์นะวันทำงานของสุดสัปดาห์นะครับสำหรับมื้อนี้ครับ Ariel Channel ก็สิมาแนะนำพี่น้องเฮาเกี่ยวกับการใส่เสียงดนตรีในคลิปเฮาที่โหลดมาได้จั่งใดครับง่ายๆครับเดี๋ยวเฮามาลุยกันเลยครับ ให้เฮาเข้าไปที่โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่เฮาโหลดมาคือแอปพลิเคชัน Kinemaster นะครับกด Kinemaster เข้าไป ปั๊บเข้ามาครับ ที่นี่เบิ่งฝั่งซ้ายมือครับวงกลมใหญ่ๆตรงกลางมีเครื่องหมายบวกให้เรากดเครื่องหมายบวกครับ เพื่อจะเปิดเข้ามาหน้าต่อไปนะครับ ที่นี่ให้เราเลือกโปรแกรมแอปเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกหน้าจอเนาะ แนวนอนแนวตั้งนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสสมมติว่าผมเลือกแนวตั้งเนาะ กดแนวตั้งครับ เราก็สิได้แนวตั้งสีดำ ที่นี่แนวตั้งสีดำเนี่ยมันบ่ทันมีสีฉะนั้น background เราครับเราต้องใส่สี background เราก่อน ที่นี่ฝั่งขวามือมันก็สิโชว์คำว่า media คืออย่างแรกเลยเราต้องเข้าเมนู media เพื่อที่จะใส่ background ครับ กด media ก่อนครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่พื้นหลังคำว่า background ไปเลือกสีที่เราสิใส่ background ครับ สมมุติว่าผมเลือกสีขาวเนาะปั๊บเรากดสีขาว สีขาวก็สิเด้งเข้ามาเดี๋ยวเรากดเครื่องหมายถูกครับปั๊บ ที่นี่ background มันสั้นครับประมาณสี่วิเอาเราต้องขยายจักหน่อยเพื่อให้มันยาวเท่ากับคลิปที่เราสิลงเนาะครับอืม เรากด ให้มันเป็นสีเหลืองแล้วแล้วก็ลากเลยครับ ลากไปลากไป ลากจนพุ่นละเราเรากะว่ามันพอดีกับคลิปเราแล้วส่วนนี้ผมลากมาแล้วสี่สิบสี่วิเอากดเครื่องหมายถูกครับอืม ครับเราก็ได้ background แล้วปุ๊บนี่ background เราครับได้ background แล้ว background บ่ทันมีคลิปครับโอเคกดหยุดก่อน ทีนี้เราสิไปโหลดคลิปครับต้องเข้าไปที่เมนู Layer นะครับอ่า Layer เราสิไปโหลดคลิป ในเมนู Layer มันมีฟังก์ชันอยู่ห้าฟังก์ชันนะที่ผมเคยบอกไปแล้วครับมี Media Effect ให้เราใส่ Effect Audio ก็สิเป็นรูปหัวใจเป็นดาวเป็นหยังนะครับ อ่าแล้วก็ตัวอักษรให้เราพิมพ์ใส่หัวเรื่อง ใส่คำเว้าที่เราใส่ไปในคลิปนะครับแล้วก็วาดเขียนคือเราสามารถเขียนด้วยมือได้นะครับอ้าวเราสิไปโหลดคลิปครับให้เราเข้าไปที่อ่า Media เนาะครับครับกดไป Media ครับแล้วก็ไปโหลดคลิปครับ ไอ้โหลดคลิปเข้ามาครับคลิปก็สิเด้งเข้ามาที่เราอัดไว้นะ กดตรงคลิปอีกทีหนึ่งครับ โอเคคลิปก็สิมาอยู่ ข้างล่าง background เรา แล้วใน background เราก็สิมีรูปคลิปครับ มีเครื่องหมาย ยืดขยายได้นะครับนี่รูปอืมเราสามารถที่ปรับ คลิปเรา ยืดขยายออกมาเอาลองทำให้มัน ทำกับหน้าจอก็ได้ครับนะครับ กดเครื่องหมายถูกครับ เอาลองเล่นลองเบิ่งตอนนี้คือคลิปเฮาคลิปเปล่าๆเลยบ่มีหยัง บ่ทันได้ตกแต่งคำเว้าบ่ทันตกแต่งหัวเรื่อง บ่ทันได้ใส่ดนตรีนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมสิสอนแค่ว่าการใส่ดนตรีใส่แบบใดอ่า อันนี้ลองเล่นลองเบิ่งครับนี่บ่ทันได้ใส่หยัง
อยู่เส้นนี้
เพียวๆ
ฟังเสียงสัญญาณนักกีฬา เข้าที่ระวังไป
อ่าคลิปเฮาก็สิเป็นคลิปแบบ original ครับคลิปต้นฉบับที่บ่มีหยังตกแต่งบ่มีเสียงดนตรีบ่มีตัวหนังสือโอเค ทีนี้เลื่อนกลับขึ้นมาครับทีนี้เราสิใส่ดนตรีเข้าไปเพื่อเพื่อมันม่วนเนาะอยากให้มันม่วนเอาใส่ดนตรีกดตรงเมนูคำว่า Audio ครับครับอืมในเมนู Audio มันก็สิมีคลังเพลงให้เราเลือกนะอ่ากดคลังเพลงครับนี่เป็นคลังเพลงที่เราโหลดมาไว้แล้วเนาะอืม สมมุติผมสิใส่เพลงคำว่า Happy Family เนาะกดครับ มันก็สิมีมันสิเด่นดนตรีให้เราเบิ่ง เราก็ได้ได้ยินเสียงดนตรีครับ แต่เรามักเพลงนี้กดเครื่องหมายบวกเลยครับคันบ่มักเราก็เลือกเพลงอื่นสมมุติว่าผมมักเพลงนี้ผมกดเครื่องหมายบวกครับปั๊บอ่าดนตรีมันก็สิ เด้งเข้ามาอยู่ข้างล่างคลิปเรากดเครื่องหมายถูกครับปั๊บ อ้าวแค่นี้เราใส่ดนตรีแล้วครับ ปั๊บอ่า
อยู่เส้นนี้
นี่แปลว่าเราได้ดนตรีประกอบอยู่ในคลิปแล้วครับเห็นไหม
ฟังเสียงสัญญาณนักกีฬา เข้าที่ระวังไป
เห็นไหมครับเราก็สิได้ดนตรีประกอบคลิปเราครับ
ใครชนะเมื่อกี้เนี่ย ใครเข้าก่อน ใครชนะไม่
ครับ อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไอ้เสี่ยงก็สิมาแนะนำวิธีการ ใช้แอป Kinemaster คือเก่าครับสวัสดีครับ